รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจติดตามมาตรการส่งออกผลไม้ทางเรือ ในฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออกปี 2565 ณ ด่านศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันนี้ นางสาวมนัญญา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายระพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร นายภัชญภณ หมื่นแจ้ง รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร และคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจและติดตามมาตรการการส่งออกผลไม้ทางเรือ ในฤดูกาลผลไม้ภาคตะวันออกปี 2565 โดยประชุมรับฟังรายงานการปฏิบัติงานของด่านตรวจพืชท่าเรือแหลมฉบัง ด่านศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง ณ ด่านศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จากนั้นเดินทางเยี่ยมชมการปฏิบัติงานตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตร ณ ศูนย์เอ็กซเรย์สินค้า ด่านศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง ก่อนเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานตรวจสอบสินค้าเกษตร เพื่อออกใบรับรองสุขอนามัยพืช ณ ด่านตรวจพืชท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่า ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลส่งออกผลไม้ภาคตะวันออกในปี 2565 นี้ ได้สั่งการให้กรมวิชาการเกษตรเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจสอบและตรวจรับรองสินค้าภายใต้มาตรการควบคุมเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตั้งแต่การเก็บเกี่ยวที่สวน การคัดบรรจุ ตลอดจนการส่งออก ซึ่งต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเพื่อขอใบรับรองสุขอนามัยพืช โดยกรมวิชาการเกษตรได้นำระบบขอใบรับรองสุขอนามัยพืชแบบอิเล็กทรอนิกส์ มาใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 โดยนำร่องระบบใช้กับผลไม้ 22 ชนิดไปจีน เพื่อรองรับฤดูกาลส่งออกผลไม้ภาคตะวันออก เป็นการสร้างความมั่นใจในการผลิตสินค้าคุณภาพที่มาจากแปลงเกษตรที่ได้รับรองมาตรฐานการผลิตที่ดี สามารถตรวจสอบย้อนกลับและสร้างความน่าเชื่อถือให้ประเทศผู้นำเข้าได้ รวมทั้งยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ โดยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นมา มีการส่งออกผลไม้จากไทยไปจีน มีจำนวนประมาณ 238 ชิปเมนต์ ปริมาณ 1,770,522.78 ตัน มูลค่าประมาณ 3,390 ล้านบาท โดยเป็นการส่งออกทางเรือประมาณ 62% ทางบก 26% และทางอากาศ 12% นอกจากนี้นางสาวมนัญญายังได้ติดตามการทำงานของด่านตรวจพืชท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยได้มอบนโยบายและเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ของด่านตรวจพืชปฏิบัติตามเงื่อนไขกฎระเบียบประกาศและกฎหมายที่กรมวิชาการเกษตรกำกับดูแลอย่างเข้มงวดตามคู่มือมาตรการการปฏิบัติงานของด่านตรวจพืชให้ชัดเจนครอบคลุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การขออนุญาต การตรวจสอบสินค้า การตรวจปล่อยร่วมกับหน่วยงานศุลกากรในพื้นที่ รวมถึงการเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้า เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงศัตรูพืชที่อาจจะติดมากับสินค้านำเข้าแพร่กระจายและทำความเสียหายกับแปลงผักผลไม้ แปลงเกษตรไทยหรือผลผลิตทางการเกษตร ศัตรูพืชที่สำคัญเช่น ด้วงอิฐ ซึ่งได้เน้นย้ำให้ด่านตรวจพืชทุกด่านต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้ปนเปื้อนมากับกลุ่มสินค้าธัญพืช เช่น กากถั่วเหลือง ถั่วเหลืองจากประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยง
สวมสิทธิ์ในการที่พอผลไม้เราออกปั๊บ ผลไม้ประเทศเพื่อนบ้านก็จะออกพร้อมๆกับเรา แต่ทำอย่างไรเราถึงจะป้องปรามตรงนี้ได้ก็คือการสวมสิทธิ์ การสวมสิทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญมันทำให้เกษตรกรประเทศไทยเนี่ยเสียหาย มากมายเลยกับเรื่องการสวมสิทธิ์ตอนนี้การสวมสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่เราเจออยู่บ่อยก็มีทุเรียน นะคะส้มโอมะพร้าวอ่อน เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดเนี่ยก็ยังลองมาเป็นสิ่งที่ได้รับการสวมสิทธิ์ในการที่เอาประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์แล้วก็ทำให้เป็นส่งไปในประเทศที่3ซึ่งประเทศที่3เนี่ยเขาจะบ่งบอกทันทีเลยว่าเขาจะไม่รับผลไม้ ของประเทศใดแต่ถ้าเรายังเอาผลไม้ในประเทศของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาส่งออกเป็นประเทศที่3เนี่ยเราจะล่มสลายทั้งหมดคือเขาจะยกเลิกทั้งหมดเลยยกเลิกการนำเข้าทั้งหมดเลยแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเขาจะเตือนก่อนถ้ามีครั้งที่2เนี่ยเขาทางบริษัทประเทศที่3จะบอกเรามาเลยว่าเพราะเขาสามารถจะรู้ได้นะคะอย่าคิดว่าเราส่งออกไปแล้วก็จะไปโกหกเขาได้ว่าเป็นผลไม้ของประเทศไทยไม่ว่ารสชาติไม่ว่าผิวไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถจะรู้ได้เลย บางทีเนี่ยการแกะตาเนี่ยยังแกะไม่หมดเลยพอแกะไม่หมดปั๊บเนี่ยเขาส่งถ่ายรูปส่งตามให้เราดูเลยนะว่าเนี่ยไม่ใช่ของไทยแลนด์นะมันเป็นของประเทศที่อื่นอันเนี้ยเขาจะบอกเราหนึ่งครั้งถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ย เขายกเลิกสินค้าประเทศไทยทั้งหมดเลยนะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เราก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องด่าน ใครจะดูว่าเหมือนด่านเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญ แต่บอกได้เลยว่าวันที่เรามาวันนี้เราก็ได้ รายงานท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้ความสำคัญว่าเราต้องพัฒนา ด่านของเราเนี่ยให้ดีเทียบเท่ากับต่างประเทศ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า จะต้องมั่นใจประเทศต่างๆ ในการที่จะสินค้าส่งออกไปเนี่ย คือต้องสำคัญก็คือว่าประเทศปลายทางต้องให้ความคือให้เขามั่นใจอะค่ะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เดี๋ยวไม่ว่า สินค้าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะคิดว่าก็คงจะเป็น สิ่งที่ทางจีนคงจะยอมรับประเทศไทยเรา เพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริง ๆ ในการที่จะรักษาคุณภาพของผลไม้ประเทศไทย ขอบคุณค่ะ